อุ้ยมาแล้ว ใครเอ่ย มาหาถึงห้องเลย ว้าว แอปเปิลนี่นา เนี่ยค่ะ เขามาหาถึงห้องเราก็ต้องมีรางวัลให้นะคะ มา เจ้าแอปเปิลมาหาถึงห้องเลยค่ะ ไปค่ะ มาหาถึงห้องเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว น่ารักจังเลย เขาก็จะเดินผ่านหน้าห้องเลยนะคะ แตนแตน